1 เคล็ดลับที่ทำให้ผู้คนยอมรับในตัวคุณ ชีวิตมันว้าเหวมันว่างเปล่านะครับ ถ้าเราไปที่ไหนแล้วเนี่ยไม่มีใครใส่ใจเรา ไม่มีใครยอมรับในตัวเรา และถ้าเราเข้าไปที่ทำงานใหม่ๆ เราเดินเข้าไปไม่มีคนใส่ใจ หรือทำงานร่วมกับเขามาเป็นเดือนเป็นปีแล้วเขามองไม่เห็นหัวเราเลย เพื่อนร่วมงานก็ไม่เห็นลูกน้องก็ไม่ใส่ใจ เจ้านายก็ไม่ให้ค่า แล้วทำยังไงล่ะครับ จริงๆแล้วอะครับเคล็ดลับในการที่ทำให้เขามายอมรับในตัวเราเนี่ยมันก็เริ่มจากที่เรายอมรับในตัวผู้อื่น เพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่จะทำให้เรายอมรับที่จะแสดงได้ชัดเลยอะครับก็คือเราไปถามปัญหาจากเขา ผมอาจจะถามพี่วินน้องคนพม่าที่อยู่ในออฟฟิศว่าเฮ้ยวิน ตอนนี้ที่เมียวดีเป็นอย่างไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิและการที่เราเดินทางข้ามจากฝั่งไทยไปเมียวดีเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างไร ผมถามพี่วินแค่นี้ครับพี่วินก็จะรู้สึกทันทีว่าผมให้เกียรติพี่วิน และผมยอมรับในตัวเขา มันก็เป็นธรรมดาเองครับ ที่เขาจะยอมรับเรากลับคนที่ต้องการให้คนยอมรับไปใช้คำถามแบบนี้ละครับ ไปถามแม่ครัวว่าพี่ทำผัดกะปิกับกุ้งยังไงให้อร่อย ไปถามนักการตลาดว่าพี่กลยุทธ์แบบนี้มันดีไหมหรือแบบไหนมันถึงจะดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเราเป็นลูกน้องเรา หรือแม้กระทั่งเป็นเจ้านายเรา เราสามารถทำให้เขายอมรับได้ ด้วยการที่เราฉลาดในการตั้งคำถามและใส่ใจในสิ่งที่เขาตอบ